คนคงรู้นะครับว่าเกม Escape from Tarkov นั้นมี สาม faction ให้คุณเล่นนั่นก็คือ USEC Bear แล้วก็ scav ซึ่งโดยปกติแล้ว USEC และ Bear เนี่ยเวลาเจอกันในเกมก็จะซัดกันเลยนะ ไม่สน faction แต่ว่า scav เนี่ยเวลาเจอ scav ด้วยกันเขาจะไม่ยิงกันนะ เพราะว่าจะโดน scav ลุมทั้ง map นะ แถมโดนลดค่าชื่อเสียงภายในเกมด้วย แต่ว่าวันนี้นะเราจะมาเล่น USEC ที่ปลอมตัวเป็น scav นะ จะจะเป็นยังไงไปดู นี่มาแล้ว เกิดใกล้ด้วย ไปเดี๋ยวเรารีบมุ่งหน้าไปที่ฮอเลย เราอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอเหยื่อนะ ให้แบบว่า scav ไปฟาร์มของให้นะเรารอเก็บทีเดียว โอ้ตกใจ scav เดินมายิงเฉยเลย น่าจะ เอ เอฟ เค นานเกินไปนะ scav เดินมายิงด้วย มาอีกตัว เฮ้ย ใช่ไหมนะ เฮ้ย ใครวะ scav พี โอ้ยอยู่ๆมันเปิดเลย เดี๋ยวนะขอฮิวกัน ว่าจะมาเนียนไม่ได้เนียนแล้ว โอ้มีของดีด้วย กุญแจ เอามา เฮ้ย scav ใช่แน่นอน ฮัลโหล ฮัลโหล 你好你好 <laughs> คนจีนวะ เฮ้ย ไม่รู้ น่าจะไม่รู้เนี่ย โย โย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ไม่สนใจเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว ไม่สนใจอ่ะ นี่ไง <laughs> โอ้โหเอาพัวมา น่าจะงง โอ้โห อุตส่าห์เรียกไม่สนใจไง เอาไปก่อนเลยเม็ดนึง เนียนจัด จริงๆของเราก็เต็มแล้วออกได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยมีเอฟคอนเออของเยอะดีเว้ยรอบนี้ นี่ไง โยกหัว <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เกือบยิงไม่โดนเหมือนกันนะ <laughs> โยกหัวให้ด้วยนะ เหมือนจะหมดแล้วนะ จะแคป กี่นาทีเนี่ย เหลืออีกยี่สิบนาที เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมีคนมาเพิ่มนะ เอ๊ะเก้านาทีแล้ว ไม่น่ามีใครเกิดแล้วนะ scav เนี่ย ออกเลยแล้วกัน ถือว่ามาเล่นขำๆตานี้ เดี๋ยวไปดูใต้ดินดิ เผื่อมี scav โยโยโย โอ้โห มาถึงยิงเลย pmc ป่ะวะน่ะ ศพเต็มเลยข้างล่าง เอ้า ไม่ใช่ ยิงทำไมเนี่ย น่าเป็น scav แบบว่า scav คนชั่วนะ ศพเต็ม เออ ไม่น่ามีใครแล้ว เดี๋ยวผมออกเลยแล้วกัน ไหนๆก็จะรีตัวอยู่แล้วนะ ก็จบประมาณนี้แล้วกัน นี่ฮะ ยิง scav ทั้งนั้นเลย ยิง ยิงไปสองคน จริงๆยิงไปสี่นะ scav เพ สอง มีสองคนนะ เป็น scav คนชั่วนะ อยู่ๆมายิงใส่เฉยเลย โอเค มีคำถามท้ายคลิปนะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผมถึงย้ายไปเล่น Bear ตอนนี้ผมเล่น USEC อยู่นะ ก็เดี๋ยวรีตัวไปเล่น Bear แล้ว ใครรู้เหตุผล อ่า ลองเดามาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมไปเฉลยทีหลังนะ โอเค ขอบคุณมากที่ดูจนจบไปแล้ว